นั่นนะ เพชรนอนแล้วค่ะเดี๋ยวแต่น้องพลอย
5,700
ดี
คุณแม่หายแล้วขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
ดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็ยังก้มเยอะไม่ได้
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เดินได้แบบไม่ขัดแล้วดีเมื่อกี้ก็เพิ่งฉีดยา
พรุ่งนี้ทีมไลฟ์ใครครับบ่าวผู้ไทยครับผม
ใช่
บ่าวผู้ไทยครับผม
วันนี้พี่เขาบอกอยู่ว่ามันจะมีสัญญาณเรื่องเน็ตอยู่ที่มีปัญหา
พรุ่งนี้ทีมงานบ่าวผู้ไทยได้ฟังเสียงเบียร์พร้อมพงษ์เต็มๆแน่
จริงโต๊ะจริงโต๊ะโต๊ะจริงโต๊ะจริงโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
จริงจริงจริงโจ๊ะจริงจริงจริงโจ๊ะจริงจริง
โต๊ะ จริง
ปีที่แล้วเราจัดที่โรงแรมนะฮะแต่ว่าปีนี้
เอ้า
ไม่มีพื้นที่เพราะว่าหน้าโรงแรมนะเราทำเป็น
พอ ใส่ก่อน
ที่จอดรถ แล้วก็ข้างหลังโรงแรมทำเป็นห้องประชุมแล้วก็คาเฟ่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับก็เลยย้ายมาจัดงานคอนเสิร์ตวันเกิดแอนแล้วก็เขาเรียกว่างาน ครบรอบโรงแรมกันที่
ใส่ก่อนลูก
บ้านพักนะฮะซึ่งมันก็สะดวกสบายพื้นที่ต่างๆก็เพียงพอทั้งห้องนะ ห้องน้ำห้องท่าด้วยอะไรประมาณนี้ฮะ ทั้งห้องน้ำทั้งอะไรก็สะดวกนะครับบริเวณก็ทั้งที่จอดรถจอดอะไรเราจอดรถที่วัดแล้วก็เดินมาเลยเพราะถ้าไปที่โรงแรมนะคะถ้าเปิดเป็นแบบคอนเสิร์ตแบบนี้ก็คงจะ มีปัญหาเรื่องที่จอดรถนะครับ มีงานใดปะนี่ได้ครับมาเลยมืออื่นเย้ตัดสินใจเลยเดินทางตอนนี้มาเลย มาเยอะๆนะครับพรุ่งนี้มาได้นะฮะบัตร150 บาท บัตรเข้าชมคอนเสิร์ต150 บาทและก็สามารถยังสามารถแบบ เอาบัตรนั้นมาแลกซื้อบอสแคร์ส่วนลดได้อีกตั้ง40 บาท นะครับแล้วก็ ส่วนลดแล้วก็ยังได้หางบัตรมา นำหางบัตรนำคูปองมาสอยดาวได้อีกนะฮะ สอยดาวตรงนี้ คนเขากลุ่มมาลูก คนเขากลุ่มมา กดลิงก์ตอนนี้ก็ยังทันนะครับกดลิงก์ตอนนี้ได้เข้ากลุ่มตอนนี้ครับผม นี่ ยิ่งดูยิ่งอยาก ไปบรรยากาศจริงๆแต่ไม่ได้ดูแต่ไปไม่ได้ดูออนไลน์ไปก่อน ดูออนไลน์ก็ถือเป็น แรง support อีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันว่าบางท่านอยู่ไกลนะฮะ อยู่ไกลอยู่แล้วก็มีภารกิจอาจจะไม่ได้มานี่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เห็นทุกท่านในกลุ่ม นะครับ วันนี้เขากระทำบุญเหมือนมือ อันนี้แบบเซตมีขายไหมครับพรุ่งนี้ แบบเซตก็มี โต๊ะเอาอีกไหม เอาโต๊ะครัวมาได้นะมันจะได้แบบใหญ่เต็มเต็ม เอาโต๊ะครัวมาก็ได้ มันจะ